หลวงตาโปรดคนยากบนท้องถนน เมื่อวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมนำเรื่องตำรวจไปเล่าให้หลวงตาฟัง ท่านฟังแล้วยิ้มยิ้ม เล่าให้ฟังถึงการเดินทางของท่าน ที่ทุกวันต้องออกจากวัดไปยังที่ต่างๆว่า ท่านผ่านด่านตำรวจอยู่เสมอ เห็นรถถูกจับจอดอยู่หลายคัน ท่านก็บอกให้จอดรถเลยไปหน่อยแล้วให้นับตำรวจที่อยู่ในด่านมีจำนวนเท่าใด ท่านเมตตาให้ตำรวจนายละห้าร้อยบาททุกนาย ท่านสงสารเขา ท่านสอนให้มีเมตตาต่อคนทั่วไป ตามแยกต่างๆที่รถจอดรอสัญญาณไฟ หลวงตาท่านเห็นเด็กขายพวงมาลัยเตร่อยู่กลางถนน ท่านสั่งให้เมตตาเป็นรายคน คนละสามร้อยบาท เด็กทุกแยกจึงเรียกหลวงตาว่า หลวงตาสามร้อย ท่านเล่าให้ผมฟังด้วยเจตนาที่ต้องการให้ผมเห็นถึงความเมตตาของท่าน เป็นตัวอย่างให้ผมพิจารณาถึงธรรมชาติของบุคคลต่างๆ โดยไม่ปิดกั้นในทานบารมี ท่านให้พิจารณาถึงความยากลำบากของแต่ละบุคคลว่าเป็นกรรมของเขา